สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องเอ่อหลานของน้องทิพย์โดนมอเตอร์ไซค์ชนขามันก็เลยแพงนะคะ แพง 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 อันนี้แหละ เออ ก็เลยแบบว่า ชาวเชียงตุงเราส่วนมาก ถ้าเถาพลิกเถาแพงอ่ะ เขาก็จะไม่ไปหาหมอในคลินิกนะคะ แต่เขาจะไปหาหมอแผนโบราณหรือหมอนวดแผนโบราณนี่แหละค่ะ ก็น้องทิพย์ก็พาน้องเอ่อพาหลานไปมาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ก็จะเอาไปอีกนะคะ คือมันดีจริงๆนะคะ แผนโบราณอันเนี้ยคือแบบขาแบบเขาเรียกว่าดุกมันหักขาหักแบบเนี้ยเขาก็จะไปนวดไปทายาแบบเขาเขาจะมีคาถาของเขาเนาะ เออเอาเอายาตรงนั้นอะมาทามันก็หายเร็วมากจริงๆเลยนะคะ น้องทิพย์ก็เลยเอาเอาหลานไป แต่ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่แต่ก็ยังเดินไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบว่าจะจะให้เอ่อจะพาน้องไปเป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเป่านั่นก็คือไปให้เขาเอ่อเป่าคาถาท่องคาถาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยจะไปแต่ว่ามันไกลมากที่น้องทิพย์จะไปเนี่ย มันไม่ใช่ใกล้ๆหมู่บ้านของน้องทิพย์นะมันไกลมากนะคะ ไปทางเส้นทางกัดฟ้านะคะ มันไกลมากน้องทิพย์ก็เลยจะเอ่อจะพาจะพาหลานไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปหาหมู่บ้านนั้นนะคะ หมู่บ้านนั้นจะเรียกหมู่บ้านวานตานะคะ ก็เออจะไปหาหมู่บ้านนั้นแล้วก็จะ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 แนะนำพี่ๆทุกคนว่าทางเชียงตุงเราก็มีการนับถือนวดแผนโบราณแล้วก็นับถือที่การแบบเป่ากระถาให้แบบหายอยู่นะคะ ก็มีมีแบบนี้อยู่นะคะ นอกจากหมอดูแล้วก็จะมีหมอนวดแผนโบราณแล้วก็มีการแบบมีการแบบเป่าให้หายด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปดูนะคะ ตามน้องทิพย์มาเลยนะคะ จะได้เห็นหลายๆมุมหลายๆอย่างในเชียงตุงเรานะคะ นี่นะคะ น้องทิพย์ก็มาถึงที่บ้านที่แบบเขา อ่า เขาเป่า หมู่บ้านมันตานะคะ ที่ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเนี่ย เขาจะปัดเป่าคนที่แบบล้มมอไซค์นู่นนี่นั่น ขาหักนู่นนี่นั่น เขาก็จะมาตรงนี้กันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปถามก่อนว่าถ่ายได้ไหมนะคะ
หายไปเลย
ยางเตออะไร
เออ
ไปสัญญาณมา
นั่นจ้ะเปิ้นนี่สัง
ผมก็นี่ยังเป็นสัญญากันให้
นี่ยาเป่าฟูๆไว้เนอะ
จะเป็นมือขย้อมไม่ยอมมือ
อ่า
นี่ ครับเลย
อ๋อหนูขาดนะ หนูขาดครับ อย่าไปห้องอ่าเป็นสลาเป็นปอฟูฟูไว้ให้
นี่นะคะ อันนี้คือการที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าพ่อครู อ่า พ่อครูจะ ปัดเป่าให้นะคะ
นี่ ยังยังเป็นตายาก็
เป็นตายากเลย เออนั่งเจ็บไหม
เจ็บเจ็บเลย
โอเคปอฟูจะหาย เป็นตายากเลย
แป๊บเตอร์อะไรมาสัน
ไปห้องเลย เป็นตายากแค่นี้ ไปห้อง กำก็หายกำก็หาย กำก็หายอ่ะกำก็หาย
นั่งคมไหล
อืม
นั่งเจ็บนิดนึงก็
น่าเจ็บเอ็นเจ็บไหมเจ็บไหม อ่ะเป็นตายาฟูๆจะหาย เป็นตายาฟูๆ
ช่างตี
เจ็บเจ็บเอง
ไข่มันไข่หายมามันซื้อในดีตีตีก็ตีทำไมจังไง
มันคงมือจะหายอ่ะมันคงมือจะโปนางก็มีนางเป่ามันพันสื่อมาถึงที่มันอะไรน่ะ
มันนี่แฮปปี้เปิดแทงแค่ว่า
เห็นอะไรที่เปิดทางไงนะ
อืม
อ่า อะไรที่เปิดทางไหน มันซื้อนางกับหมูเป่า หืม
เสร็จเรียบร้อย นี่คือการ เป่าให้ โน้ตให้ นิดนึงนะคะ
เออหมูตั้มมากเลยก็ไม่มันซื้อในตั้ม เราไม่อยู่ เดี๋ยวเราเราอะ เราติดมือเส้นเราเมื่อมีวันนะ
มีมีเอา เนี่ยเขาฝากซื้อมาซื้อหลายๆไง
เขามาผักเขาผักมะกุจ้า
ค่ะแม่พุทธเจ้า
เขาบอกว่า อ๋อ
เนี่ย
ไปเก็บเงินหมดแล้วเขาผัก
อืม
อันนี้เป็นที่หมู่บ้านนะคะเพราะว่ายาที่นี่ดีเนาะแล้วเขาก็จะ
อืมโอ้ยแต่ยากับผมอะหายนะ
ผักซื้อมาเยอะแยะเลยนะคะคนละสองสามขวดเลยนะคะก็
เนาะ เออ
อัน
ให้
แสน
ไหมใส่
พ่อ
ใหม่นะ
อันไหม
แสนใหม่นะ
มา
ใช่ไหม
เก่าว่ามันคมเนาะ
อ๋อ
เขาขังเนาะ
แล้วก็ให้พ่อปู่ เป่าให้แล้วก็ซื้อไปอีกนะคะเยอะแยะเลย
อ๋อ
จำไหนอะยิงยิงเนี่ย
ฮะ
จำเอาต้องไหนอะ
ต้องไหนแกหรอ ของยิ่งหนาตียิ่งหนายิ่งหกแกก็นั่น
อ๋อ
แล้วก็ต้องยาถูก
มันเจ็บนะ
เก็บไปเก็บไปแต่ยาก็หายแต่ยาก็หาย เดี๋ยวเอ็งได้มัน
เนอะหายอ่ะนั่นนี่
หายขี้ห้อง
หายอ่ะหายอ่ะ
สนามของงานกูไม่งอมเยอะนะ
ไอ้อยู่กลาง
เหตุการณ์เมืองไทย
กูไม่ การกรุงเทพอ่ะ
อืม
ตอนน้ำมันยาค้าเราเนี่ยแกพามาซื้อมาเนี่ย ตีเมื่อไร หาย
นี่ข้างหลังก็จะมีเขาเรียกว่าไหว้ครูไว้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าพ่อครูจะเป็น
เอาแบบ
เราขึ้นก็จะถือเราไปเก็บเงิน
คนที่ เป็นคน
อะไรมีเห็น
อ๋อก็ลาไปไหนอ่ะเอาไปไหน
เขาเรียกว่ามีมีคาถานะคะแล้วเขาก็จะมีการไหว้ครูข้างหลังตลอดเลย
ไปย่องเหรอ
เรื่องเห็นอ่ะ
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้
ข่าง
นอนเขากัดสามคู่ไอ้เหตุการณ์ที่สร้างมันสร้างปอกนี่เดียว
ไปสารเห็นจังไม่จะแม่
มันจางออกมามันจางปอกมาเนี่ยไม่เขาตายก็เขาว่ามันจางมาไอ้พวกอยู่ใส่ก็มันจางมาอยู่เมืองล่างก็มันจางมา
เตียก้นหวานก็ตายก็ ตายปุ่มมีเขาตายว่ามันจังกะจังปอกจังมา
อยู่ไล่ในการให้เขาไว้นี่
เออ
น้องกันนี้เขาก็เหี่ยวไว้นี่ กันไหนหือ
ไปฟิงมา
มานี่มาไล่มาก็ไม่สั่งปอกนั่นน่ะ
แต่
ค่ะค่ะเขาเอาเอากักขวดหนึ่งแก
ไม่น่าขดอันเสียงก็ ไม่น่าขด
แม่นายขวดนะ เขายิงมั่วหลากเออ
ของยิ่งมาก็
อ่าไก่หมูปลาร้าเขาก็โกโกโก
ไปร้านน่ะเนาะ
มันหลายกว่ายิ่งกว่าเสร็จ
ว่าเนี่ยใหญ่ไปตาย อ่าเจ้ามิมตังเนี่ยมันดีเนาะไปเก็บน้ำหนอง
เขาซ้อมลานี่
สำนานะ
อืมตอกน้ำบอกก็หมอกนั่นน่ะนะ
เขาเหนียวยา เหมือนตรงเสีย
มองอ่ะ
<laughs> ตอกน้ำบัวก็มอง
อันนี้คือเหล้านะคะ
ตรงสีก็มองเนาะ
เราก็ทาไม่ใช่กินนะคะเอาไปทา
ตรงสีตอกน้ำก็มองหน้าสุดีกูเพื่อนอยู่ที่ไหนเขามีหน่อยดีนะเขามีหน่อยห้องลงห้องยา
เออทำเป็นหน่อยแค่นข้าวเหนียวใครดูเลยข้าวเหนียว ทั้งลง
อันนี้คือเป็น
ต้องต้อง
ยาหม่องเอาไปทานะคะ
เนี่ยสั่งนั้นมาแต่ว่าอะไรแรง
นี่ เราไปทา เป่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เฮ้ย
มีคนในหมู่บ้านสั่งเยอะมากเลยเนี่ย ของดีนะ
เปิดหน้าใส่เลย ทั้งตรง ใส่เสียงเรียน
ยาวะละหันตาละหันติกติมะกะพลาตินังนิปานังปะดามังสุขังสปิติโอวิวสันตุสปาดุโควินาสัน
คำอธิบาย คำอธิบาย สติเลย ยังไง
สาธุแลนั่ง
ตุมาเต
สติ
ภวะสันตรายโยสุขีติคายิโกภวะอภิวาตานะสีนิสานิสังพุทธาปสายโน จาตาโรธรรมาวสันติอายุวุฒิวนังสุขังพลัง เป็นยาเกี่ยวยาติที่เจียวหายเจียวแขนให้ไรอยู่ดีกินหวานทุกคนทุกคนอย่าไปหือเจ็บหรือไม่แทง
ค่ะ เมื่อกี้เอ่อที่ที่ได้เห็นใช่ไหมคะที่แบบน้องทิพย์ไปถ่ายใช่ไหมคะก็เขาก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะก็จะมีการ เอ่อสวดมนต์เป่า นวดให้นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นเด็กเนาะไม่กล้านวดเยอะนวดเยอะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็น่าจะนวดเยอะอยู่นะคะแต่อันนี่เป็นเอ่อเด็กนะคะเขาก็ไม่ได้นวดเยอะเขาก็แค่ลูบลูบเอ็นลูบเส้นลูบเอ็นลูบเส้นแค่นั้น แล้วก็เป่าปัดเป่าให้นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วก็อัน หลานก็ แต่เอ่อสองวันแรกอะก็จะเจ็บๆนะแต่ตอนนี้ก็คือแบบแต่ยังเดินไม่ไม่ได้แต่มันก็ยังเจ็บอยู่เอ่อหลานก็ไม่กล้าเดินนะคะแต่มันดีมากยาตรงเนี้ยดีมากเพราะว่าเขาจะมีการเป่ามีการ มีการ เอ่ออะไรสวดคาถาให้ในมันจะมีเหล้าแล้วก็มีเอ่อยาหม่องนะคะสองอันเนี่ยค่ะที่ในหมู่บ้านเขาก็ถ้าปวดเมื่อยอะไรมาที่นี่จบที่นี่อย่างเดียวนะคะจบที่นี่เลยนะคะปวดเมื่อยอะไรอะไรประมาณนี้ถึงแม้ขาหักก็มาที่นี่ก็หายนะ เอาจริงๆนะคะที่หมู่บ้านเห็นมาแล้วนะคะที่แบบไปหาไปคลินิกไปหาหมอไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นไม่หายนะคะแค่มาที่นี่ประมาณเดือนหนึ่งก็หายแล้วนะคะเอายาหม่องไปทามันก็มีสองอย่างนี่แหละยาหม่องกับเหล้านะคะเอาไปทาไปทาก็หายเลยนะคะ ก็นี่น้องทิพย์ก็จะมาเอ่อพามาดูวิถีชีวิตของเชียงตุงเรานะคะ ก็มีการเอ่อจริงๆในในเอ่อชีวิตชีวิตประจำชีวิตในเชียงตุงเราก็มีการงมงายเรื่องแบบผีสางมงายเรื่องแบบเอ่อเจ้าเจ้าแม่เจ้าพ่ออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เอ่อคือไม่ใช่เป็นงมงายหรอกเป็นเป็นมันมันคือการเขาเรียกว่าอะไรคือการนับถือเอ่อคือการนับถือนะคะนับถือเจ้าแม่นับถือเจ้าพ่ออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการนับถือเอ่อพระครูแบบนี้ด้วยนะคะพ่อครูแบบนี้ด้วยนะคะพ่อครูนี่ก็คือจะเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็การนวดเส้นเอ็นนู่นนี่นั่นแกเอ่อทั้งน่าจะเชียงตุงนี้ทั้งหมดเอ่อทั้งเชียงตุงนี้นะก็น่าจะมีบ้านนี้แหละหมู่เอ่อหมู่บ้านวานตานะคะที่นี่จะเรียกว่าหมู่บ้านวานตานะคะก็จะมีหมู่บ้านนี้แหละที่แบบทำให้แบบทุกทุกคนหายปวดเมื่อยแล้วก็หายเจ็บเส้นเอ็นคัดเส้นเอ็นเจ็บขาพลิกขาแพลงมาตรงนี้ได้หมดเลยนะคะอ่าแล้วก็น้องทิพย์ก็มาอยากจะมาแนะนำชีวิตแล้วก็อยากจะมาแนะนำประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่ในเชียงตุงเราเนาะก็จะมีประมาณนี้ด้วยนะคะพี่ๆทุกคนก็รอติดตามด้วยนะคะอันนี้หมู่บ้านวันตาบ้านก็ยังเป็นบ้านเอ่อเก่าแก่อยู่นะคะไฟฟ้ายังไม่มาถึงนะคะเขาก็จะใช้โซลาร์เซลล์กันนะคะไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงที่หมู่บ้านนี้นะคะจะเรียกจะเรียกว่าหมู่บ้านวานตานะคะวานตาก็จะมีหลังคาเรือนแบบนี้อยู่นะคะก็ก็ถ้าหากว่าใครปวดเมื่อยปวดขาถ้าว่ามาหมู่บ้านวันตารู้เลยว่าเราจะมานวดเส้นเอ็นอะไรประมาณนี้เนาะเออเตียนยังก็ปะแลงอันเตอห้องเขานะ
อ๋อไปสื่อไปแรงไปห้องของตาห้องตาตั้งน้องคำนะ
เออการตั้งน้องข้ามใช่ไหมนี่นะคะเยอะมากเลยไป
อ่าเอาเลยเอาเปิดจมูกสองหลังก็เหมือน
นี่ของฝาก ฝากเขาฝากซื้อมานะนี่นะคะพี่ๆทุกท่านนี่น้องทิพย์ก็เอ่อได้ไปได้ไปเขาเรียกว่าอะไรบูชาใช่ไหมถ้าเราไปถ้าเราไปแบบเนี้ยใช่จ้ะน้องทิพย์ก็ไปบูชามาแล้วนะคะก็มีเหล้าอันนี้เป็นเหล้านะคะเหล้าอันนี้เอาไปทานะคะทาที่แบบเท้าปวดเมื่อยตรงไหนก็ทาได้ตรงนี้ทาแล้วก็ตรงนี้ทาด้วยนะคะหายไวมากเหมือนเหมือนหลานของน้องทิพย์ก็เกือบจะหายแล้วแหละอันนี้ก็เดี๋ยวน้องทิพย์อาจจะไปเอาแจกป้าๆญาติๆเขาเอาไปแจกที่เขาฝากเงินไปซื้อนะคะไปบูชานะคะอืมก็เลยจะไปแจกนะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ นี่นะคะพี่ๆทุกคนนี่น้องทิพย์ไปส่งของมาเรียบร้อยแล้วนะคะส่งเอ่อเขาฝากเงินไปแล้วก็เราก็ บูชามาให้เขานะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ การที่เรามีน้ำใจให้เขาเขาฝากของไปไปบูชามานะคะ แล้วเราเอานี้ไปให้เขาเขาก็มีเขาปลูกผักปลูก ปลูกแตงเนี่ยถ้าที่เชียงตุงหมู่บ้านน้องทิพย์นะคะถ้าเขาปลูกผักปลูกเหยอะปลูกอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะให้เรากินนะคะหนูไม่ต้องซื้อนะเนี่ยนี่อันนี้เป็นที่การที่เขาให้เรา ให้เรามาเป็นน้ำใจของเขาเราเราให้เขาเขาก็ให้เรานะคะส่งต่อกันแบบนี้นะคะดู ผักเยอะแยะเลยแตงกวากับ มะเขือ มะ มะเขือยาวนะคะมะเขือม่วงนะคะ ก็นี่แหละสิ่งที่น้องทิพย์จะจะสื่อให้พี่ๆทุกคนได้เห็นก็คือการที่เรามีน้ำใจให้เขา เราก็มีเออเราเขาก็มีน้ำใจให้เราการตอบแทนให้เรานะคะนี่ ถึงแม้แบบเขาปลูกผัก แล้วเขาก็ เอ่อ แล้วเขาก็มีน้ำใจแบบให้เรามากินนะเพราะว่าเขาก็รู้นะคะว่าบ้านน้องทิพย์ไม่ไม่ได้ทำสวนนะคะถ้าเราไม่ได้ทำสวนแบบเนี้ยถ้าเราไป ไปสวนเขานู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเอาผักไปกินไหมนู่นนี่นั่นเขาก็ให้เราอยู่นะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะนี่น้องทิพย์ให้เงินเขาเขาไม่เอานะคะก็เหมือนที่ การที่น้องทิพย์ไปเอายาไปไปหมู่บ้านบานตานี่นะคะไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะคะเอ่อระยะทางมันประมาณเอ่อสิบ สิบแปดกิโลนะคะสิบแปดกิโลเมตรนะคะทั้งตั้งแต่ที่ เอ่อตั้งแต่ที่บ้านน้องทิพย์ออกไปถึงจนถึงหมู่บ้านหมู่บ้านวันตานะคะก็ เวลามันเอ่อเอ่อระยะทางมันสิบแปดกิโลนะคะมันก็ไกลอยู่กว่าจะไปนี่นะนานทีจะไปนะคะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าพวกเขาที่น้องทิพย์เอาเงินเอ่อเพราะว่าพวกเขาที่แบบ เคยไปนะคะเคยไปหมู่บ้านวันต้าคือเคยขาเจ็บเคยเมื่อยเคยปวดนะเพราะว่านานๆทีเขาถึงจะไปนะคะแล้วก็ยาเขาหมดแบบเนี้ยเออเขาก็ผลักเราไปซื้อผลักเราไปบูชามานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่เขาให้มา เขาให้มาสองสามบ้านนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบ วิถีชีวิต ชาวเชียงตุงเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์เยอะๆด้วยนะคะฝากเป็นกำจักำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะนี่มือมือไม่มี <laughs> ไหว้แล้วก็ขอสวัสดีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ